โอเคครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่า Bitcoin เนี่ยนะฮะ ตกลงแล้วมูลค่าที่แท้จริงของมันคือเท่าไหร่กันแน่ หลายคนน่าจะรู้สึกเหมือนกัน ว่าทำไมราคามันถึงได้เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหมือนรถไฟเหาะตีลังกาขนาดนี้ วันนี้แหละครับ เราจะมาลองไขปริศนานี้กัน มาดูกันว่าไอราคาที่เห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ย กับแก่นแท้จริง ๆ ของมันที่ว่ากันว่าไม่เคยเปลี่ยน มันต่างกันยังไง คำถามคาใจของใครหลาย ๆ คนเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ย Bitcoin มันควรจะราคาเท่าไหร่ดี เอาจริง ๆคำตอบที่ง่ายสุดเลยนะฮะ ก็คือ ก็ราคาวันนี้ไง แต่มันจะง่ายขนาดนั้นจริง ๆ เหรอ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ และนี่แหละครับ คือหัวใจของปัญหาทั้งหมดเลย ดูภาพนี้สิครับ เมื่อตุลาปีที่แล้วราคาพุ่งไปเกือบ 4 ล้านบาท แต่พอมาวันนี้เหลืออยู่แถวๆ2ล้าน2คือมันหายไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ โอ้โห นี่แหละครับ ความผันผวนของจริงที่ทำให้ทุกคนงงเป็นไก่ตาแตก ในโลกของการเงินเนี่ยมันมีหลักการคลาสสิกอันหนึ่งครับ เรียกว่าทฤษฎีดาว แนวคิดหลักๆของมันก็คือราคาที่เราเห็นกันในตลาดเนี่ยไม่ว่าจะหุ้นหรืออะไรก็ตาม มันได้รวมทุกอย่างเอาไว้หมดแล้วครับข่าวดีข่าวร้ายอารมณ์ของคนทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือราคา Bitcoin ที่เราเห็นกันอยู่ณตอนเนี้ยมันก็คือบทสรุปของทุกสิ่งทุกอย่างที่ตลาดรับรู้ในวินาทีนี้นั่นเอง เอาละครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าอะไรกันแน่ที่มันอยู่เบื้องหลังความผันผวนสุดๆ แบบนี้ จริง ๆ แล้วนะครับ ต่อให้มีทฤษฎีอะไรซับซ้อนมากมายแค่ไหน แต่แก่นของมันเหตุผลที่ราคาดิ่งลงเนี่ยมันเรียบง่ายมากเลยครับ ก็คือมีคนอยากขายมากกว่าคนอยากซื้อ แค่นั้นเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่แรงขายมันเทกระหน่ำเข้ามาจนล้นตลาด แรงซื้อรับไม่ไหว ราคาก็ต้องลงเป็นธรรมดาครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ทีนี้พอมาดูข้อมูลตรงนี้โอ้โห น่าสนใจมากเลยครับ จะเห็นว่าความต้องการซื้อในตลาดเนี่ยนะฮะ 75%คือ 3 ใน 4 เลยนะ มาจากการเก็งกำไรระยะสั้นล้วนๆเลย นั่นก็หมายความว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาในตลาดเนี่ยเขาไม่ได้มองการออมระยะยาว แต่เขามองว่าเข้ามาทำกำไรเร็วๆ แล้วก็ออกไป และพอเป็นแบบนี้แหละครับ นี่คือตัวการหลักที่ทำให้ราคามันสวิงอย่างรุนแรง แล้วไอ้ผู้เล่นระยะสั้นเนี่ยคือใครกันบ้าง ก็จะมีตั้งแต่พวกนักเก็งกำไรที่เข้ามาเร็วออกเร็วหวังฟันกำไรไวๆ หรือจะเป็นพวกสถาบันใหญ่ ๆ ที่เงินหนาๆหน่อย ขยับทีตลาดก็สะเทือน และที่สำคัญเลยคือกลุ่มเทรดเดอร์ที่ใช้ leverage หรือใช้เงินกู้มาเทรด เพื่อหวังผลตอบแทนสูงๆ คนกลุ่มนี้แหละครับ ที่เป็นตัวเร่งให้เกิดทั้งฟองสบู่ และก็เป็นตัวเร่งให้มันแตกด้วย มันมีคำพูดหนึ่งที่อธิบายภาพนี้ได้ดีมากๆเลยครับ เขาบอกว่าตลาดเนี่ยถูกสิงสู่โดยผีของความโลภและความกลัว คือตอนที่ทุกคนโลภเนี่ยนะฮะ โอ้โห เทรดเดอร์ที่ใช้ leverage สูงๆ ก็จะยิ่งใส่เงินดันราคากันขึ้นไปเรื่อยๆ แต่พอความกลัวเข้ามาแทนที่เท่านั้นแหละครับ คราวนี้เทขายกันแบบไม่คิดชีวิตเลย กระชากทุกอย่างลงเหว แล้วใครที่เสี่ยงเกินตัวไป ก็โดนล้างพอร์ตหายไปจากตลาด ผลลัพธ์ก็คือ ราคาพังทลายลงอย่างรุนแรง มันเป็นภาพที่เจ็บปวดนะครับที่เราเห็นกันซ้ำไปซ้ำมา แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ครับ เพราะว่าต่อให้ราคาจะพังลงมาหนักแค่ไหนก็ตาม แต่รากฐานของมันไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่น้อย นี่คือจุดที่สำคัญที่สุดเลยครับ งั้นเรามาดูกันต่อเลยครับว่าไอ้รากฐานที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยไอ้คุณสมบัติที่มันไม่เกี่ยวกับราคาตลาดเลยเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ หัวใจของมันก็คือสิ่งที่เรียกว่าโปรโตคอลหลักของ Bitcoin ครับ คิดง่ายๆว่ามันคือชุดกฎเหล็กที่ถูกเขียนไว้แล้ว และไม่มีใครไปแก้ไขมันได้ ซึ่งมันต่างกับเงินปกติลิบลับเลยนะครับ ที่รัฐบาลอยากจะพิมพ์เพิ่มเมื่อไหร่ก็ได้ แต่สำหรับ Bitcoin กฎก็คือกฎครับ มีจำนวนจำกัด ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นเจ้าของ มีต้นทุนในการสร้างที่ชัดเจน และที่สำคัญคือเปิดให้ทุกคนเข้าถึงได้ กฎนี้จะอยู่แบบนี้ตลอดไป และกฎเหล็กพวกนี้มันทำอะไรได้บ้าง โอ้โห มันทำให้เกิดระบบเงินสดแบบดิจิตอลระบบแรกของโลก ที่เราส่งให้กันได้โดยตรง ไม่ต้องผ่านธนาคาร ทำให้เราโอนเงินข้ามโลกได้เร็ว เหมือนส่งอีเมล มันกลายเป็นเครื่องมือทางการเงินที่สำคัญมากสำหรับคนที่อยู่ในประเทศที่ค่าเงินกำลังจะเจ๊ง หรือแม้กระทั่งเป็นวิธีที่ทำให้คนสามารถหนีจากระบอบเผด็จการไปพร้อมกับทรัพย์สินของตัวเองได้ ทั้งหมดนี้ทำได้โดยไม่ต้องขออนุญาตใครเลย ทีนี้เราลองถอยออกมาจากความผันผวนรายวันกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วมาดูภาพที่มันใหญ่ขึ้น มาดูเกมในระยะยาวกันบ้าง มันมีมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ เขาบอกว่าไอ้ความผันผวนในระยะสั้นที่เรากลัวกันเนี้ย บางทีมันอาจจะเป็นเหมือนค่าตั๋ว หรือราคาที่ต้องจ่าย เพื่อแลกกับผลตอบแทนที่อาจจะมหาศาลในระยะยาวก็ได้นะ แล้วนี่คือข้อมูลที่มายืนยันแนวคิดนั้นครับ ลองดูพื้นของราคาหรือจุดต่ำสุดในแต่ละรอบของมันสิครับ รอบแรกจุดต่ำสุดอยู่ที่ 2 ดอลลาร์ พอตลาดพังรอบถัดมา จุดต่ำสุดใหม่คือ 165 ดอลลาร์ พังอีกที่คราวนี้ต่ำสุดที่ 3,200 และรอบล่าสุด 15,000 ดอลลาร์ เห็นอะไรไหมครับ ทุกครั้งที่มันพังมันไม่เคยกลับไปที่จุดเดิมเลย แต่กลับสร้างฐานใหม่ที่สูงขึ้นแบบก้าวกระโดดทุกครั้ง ซึ่งมันนำมาสู่ตัวเลขที่น่าทึ่งตัวนี้ครับ 0 นี่คือจำนวนของคนที่ถือ Bitcoin มาในระยะยาว แล้วขาดทุน ถูกต้องเหรอครับ คือถ้าถือยาวพอเนี่ย ตลอดประวัติศาสตร์ของมันที่ผ่านมา ยังไม่มีใครขาดทุนเลยแม้แต่คนเดียว ภาพทั้งหมดนี้มันสะท้อนอะไร มันสะท้อนถึงคนกลุ่มหนึ่งที่นับวันก็ยิ่งมีจำนวนเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ คนกลุ่มนี้คือคนที่ไม่ยอมขายครับ ไม่ว่าราคาจะเหวี่ยงแค่ไหนก็ตาม พวกเขาเชื่อในพื้นฐานของมัน และคนกลุ่มนี้นะครับที่เป็นคนสร้างพื้นของราคาให้สูงขึ้นเรื่อยๆ เอาละครับ เรามาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของการลงทุนนะครับ แต่มันคือการให้เราได้ลองคิด และตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของสิ่งที่เราเรียกว่าเงิน ลองดูไทม์ไลน์นี้สิครับ มนุษย์เราเริ่มจากการแลกของต่อของ ใช้เวลาอีกหลายพันปีกว่าจะมาถึงยุคเหรียญ แล้วก็อีกเป็นพันปีกว่าจะมีธนบัตร แล้วดูสิครับ Bitcoin เพิ่งจะเกิดขึ้นมาเมื่อปี 2009 นี้เอง ในภาพใหญ่ของประวัติศาสตร์การเงินเนี่ย การเดินทางของมันยังถือว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้นมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นทางข้างหน้าของมัน มันมีอยู่แค่ 2 ทางเลือกเท่านั้นแหละครับ ทางแรกคือมันล้มเหลว แล้วทุกอย่างก็กลายเป็นศูนย์ กับอีกทางหนึ่งคือมันทำสำเร็จ และกลายเป็นเงินของโลกในที่สุด มันเลยเกิดเป็นคำถามที่น่าคิดตามมาครับว่า ถ้าสมมติว่ามันทำสำเร็จจริง ๆ ในอีก 30 ปี 50 ปี หรือ 100 ปีข้างหน้า ถึงวันนั้นแล้ว มันจะยังเหลือผลตอบแทนอะไรกับคนที่เพิ่งจะเข้ามาหรือเปล่า สุดท้ายนี้ขอปิดท้ายด้วยข้อคิดที่ลึกซึ้งมากๆครับ มนุษย์ไม่เคยภักดีต่อเงิน มนุษย์ภักดีต่อชีวิตในอนาคตของตัวเอง ประวัติศาสตร์บอกเราเสมอครับว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนเราจะเลือกใช้เงินในรูปแบบที่รักษาอนาคตของตัวเองได้ดีที่สุดเสมอ ก็คงต้องกลับมาตั้งคำถามกันดูว่า แล้วอนาคตที่เรามองเห็น เราจะเลือกฝากไว้กับอะไร